ประกาศผลกันไปแล้วนะคะสำหรับโครงการสุดยอดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่ออมสินจากร้อยสู่เงินล้านปี สอง ซึ่งคณะกรรมการได้เลือกไอเดียสุดเจ๋ง หนึ่งร้อย ทีม เข้าสู่รอบ Workshop ณห้องประชุมบูรฉัตรธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ที่ผ่านมาค่ะ ในวันนั้นนะคะ น้องๆได้รับฟังคำบรรยายจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งทางด้านการตลาดจากดรทัศนบุญขวัญ คุณภาวุฒิพงษ์วิยพานุเจ้าของเว็บไซต์ตลาด ดอท คอม คุณธีรสารสหัสภาสอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาตินักการตลาด และสุดท้ายผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกชัยอภิศักดิ์กูล จะมาช่วยปรับปรุงแนวคิดต่อยอดไอเดียธุรกิจของน้องๆ ให้สามารถนำไปพิชิตรางวัลชนะเลิศคว้าเงินล้านให้เป็นความจริงขึ้นมาค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Starlight ขอบคุณธนาคารออมสินนะคะ ที่เปิดโอกาสให้พวกเรานะคะ ได้เข้ารอบแล้วก็อาจจะได้เป็นว่าที่เศรษฐีคนใหม่ค่ะ
ร่วมโหวต หนึ่งร้อย ทีมโดนใจคนรุ่นใหม่ได้ที่เว็บไซต์ จี เอส บี หนึ่งร้อย ทู มิลเลียน ดอท คอม ลุ้นรับรางวัลกันด้วยนะคะ